นี่ ท่านผู้ชมครับ พี่เสียงอะไรพี่
โอ้ my god.
โอ้ my god โอเค นั่นเป็นเอฟเฟกต์ของเราเอง โอเคครับ คือตอนนี้มันก็จะมีหมึกอีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าหมึกสาย ผมจะให้ดูนะ ว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ากัดนะ เพราะว่าต้องจับดีๆนะครับ เพราะว่าเราโดนกัดมาแล้ว คือมันเกาะแน่นมากเลยพี่
สายตกไป
นี่ครับหมึกสาย ผมบีบจนขี้แตกเลย
โอ้โห
หมึกสาย เอ้ย โอเค วางไว้นี่ก่อน นี่ครับหมึกสาย ยังมีอีกตัวหนึ่ง
วิ่งอะไรอ่ะ
น่ากินไหมครับ
น่ากินจริงๆ อร่อยเลย
ต้องเอาไอ้นี่มันออกก่อน หั่นครึ่งเลย
โอเค ทีนี้เราจะหั่น โอเคครับ หมึกสายครับ เราก็จะมาทำหมึกสายต่อเลย อ๋อ ดูดิครับท่านผู้ชม เนี่ย ดูมันวิ่งดิ เดี๋ยวนะ ผมก็จะจิ้มน้ำจิ้มให้กิน
วาง ได้หอยจมดงด้วยอะ
อย่าเพิ่งไป มันเหมือนแบบเอเลี่ยนมาก ขออนุญาตนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้กิน รีวิวให้ดู เนี่ย คุณผู้ชมครับ มันตัวเป็นๆเลยอ่ะ ดูดิ มันยังดิ้นอยู่ในปากเลยเนี่ย
ไอ้อะไรนะ ตัวมันโตนะ
อ่ะ
ที่มันไปเกาหลีอะ
โอเค ดูครับท่านผู้ชม ตัวเป็นๆเลย
เข้าไปหาหมอเลยอะ
ผมจะมาสาธิตกิน หมึกตัวเป็นๆว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ครับ
นี่ โอเคไหมตัวเป็นๆยังไหม ดูมันยังกระดิกอยู่เลยเห็นไหม แกจิ้มวาซาบิ นี่ ท่านผู้ชมครับ ไม่อยากจะบอกว่ามันมีชีวิตชีวามาก
ขวัญไม่ได้ตกหมึกขวัญไม่ได้กินหมึกตกใจ
ชิ้นสุดท้าย โอ้โหมันเกาะในปากผมเลย ต้องเคี้ยวให้ละเอียด
สามตัวเนี่ย
ยอด นะ อร่อยมาก ใครอยากมาสัมผัสหมึกสดๆนะครับที่นี่เลยเกาะล้าน โอเคครับสวัสดีครับ